นะฮะมีอาการเนี่ยเจ็บส้นเท้านะตำแหน่งที่เจ็บคือตรงนี้เลยเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะนะตรงตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นรองช้ำหรือว่าพังผืดฝ่าเท้าอักเสบนะซึ่งตรงเนี้ยพังผืดฝ่าเท้าอักเสบคือตรงไหนก็คือตรงนี้นะตรงเส้นไอ้พังผืดตรงนี้เลยที่มีการอักเสบซึ่งบางทีมันมีการอักเสบอาจจะมีการฉีกขาด หรือว่าอาจจะมีการอักเสบของเส้นเอ็นตรงนี้นะฮะนะอันนี้สาเหตุหลักๆเนี่ยเกิดจากว่าอะไรหนึ่งก็คือว่าเวลาคนไข้เนี่ยที่ต้องยืนนานๆนะพอยืนนานๆเนี่ยก็จะทำให้มีการอักเสบอยู่ตรงนี้ได้ อันที่สองคือคนไข้น้ำหนักเยอะ ถ้าเกิดน้ำหนักเยอะเนี่ยมันก็จะทำให้น้ำหนักเนี่ยลงตรงส้นเท้าเนี่ยได้นะครับงั้นแนวทางในการรักษาพวกนี้เลยนะ หลักๆเลยนะหนึ่งก็คือจะฉีดยาลดการอักเสบเข้าตรงไอ้ตรงนี้นะครับ อันที่หนึ่งนะ
ค่ะ
อันที่สองคือรองเท้าเนี่ยมีความสำคัญ รองเท้าที่จะใช้เนี่ยต้องใช้รองเท้าที่แบบพื้นนิ่มๆเลย หรือว่าบางทีใช้ที่มันเป็น memory foam บางทีใส่รองเท้าฟองน้ำอะไรพวกนี้มันจะเจ็บไง เพราะว่าพื้นมันแข็งไงงั้นคนไข้ผู้โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดยืนนานๆแล้วใส่รองเท้าแตะที่มันพื้นแข็งๆแล้วเป็นรองเท้าฟองน้ำมันจะปวดเยอะงั้นต้องไปใส่รองเท้าที่มันเป็นรองเท้ากีฬา
ค่ะ
มันจะช่วยลดได้นะครับเนาะอันนี้หนึ่งนะแล้วต่อไปอันที่สามเนี่ยใส่ที่รองเท้านะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะมันก็คือหลักการก็คือว่ามันเป็นที่รองส้นเท้า ตรงนี้มันเป็นลมเนี่ยตรงนี้มันเป็นพื้นลมงั้นเวลาใส่เนี่ยก็คือใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วก็รัดไว้ตรงนี้งั้นเวลาคนไข้เหยียบเนี่ยปุ๊บเนี่ยลมก็จะดันขึ้นมาข้างบนนี้พอคนไข้ยกเท้าลมก็มาตรงนี้
อืม
งั้นมันจะทำให้เท้าเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับพื้น มันก็จะช่วยในการที่ลดแรงกระแทกได้นะ
ค่ะ
คือเพราะฉะนั้นหนึ่งคือฉีดยาสองคือปวดก็ทานยาเป็นครั้งคราว อันที่สามคือใส่ที่พยุงเท้ากับรองเท้าที่นิ่มๆนะฮะ แล้วก็อันที่สี่ต่อมาคือการบริหาร วิธีการบริหารคืออย่างนี้เอาเท้าเนี่ยเหยียบนี่แล้วก็ยืดโน้มตัวไปด้านหน้า
ค่ะ
ยืดเอ็นร้อยหวายนะครับนะ มันก็จะช่วยได้นะครับเนาะ